สวัสดีค่ะคุณยายผลค่
สวัสดีค่
กราบสวัส
ะ
ะ
ดีค่ะคุณ
ค่ะ
สวัสดีค่
ยายค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันของคุณยายผลเนาะค่ะ หลังจากงวดที่ผ่านมาเนาะคุณยายเนาะ
จ้า จ้า
ฝันเห็นผู้หญิงเปิดเสื้อเปิดของลับให้เบิ่งเนาะ
เออ เออ
125ของคุณยายค่ะท่านผู้ชม
ก็เขาคือกันเนาะตัวนั้น
ค่ะ
หักแปรบ่เฮาเอาบ่ได้
ค่ะ
ได้อยู่คุณยาย
บ่
ถ้าผู้ใดตัดเล่นก็โชคหมานนำกันกับคุณยายอยู่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แม่น
เป็นจังไดคุณยายงวดนี้ฝันว่าจังไดคะ
อันว่าเด็กหน่อยมามักเนี่ยมักมักคักมักแน่มักเอาจริงเอาจังอีนี้จังว่าคือมันบ่ปะเนาะไปไสมันก็นำไปไสมันก็นำ
ค่ะ
ไปนอนนี่มันก็แท้มันก็ขึ้นก็แท้สูงๆน่ะ
อืม
โดดลงโอ้ยมึงจะมากำขากู ยันออกนะแม่นี่ยันออกเลยนะ
แล่นไปไสก็แล่นนำ
นอนมาใช้ก็นำก้นอยู่ในสันนี่ว่าไปอยู่ใช้ก็ไปนำ
บ้านนี้ขึ้นคันแท้เพิ่นก็แนมลงก็เลยเห็นคุณยาย
เออคนเนี้ยที่แรกคนแรกเขาทั้งผุ่นว่าแม่ที่แรกไม่ผุ่นนะ
อ๋อ
โอ้ยเห็นกูอีกแล้วว่ะ ความคิดในแม่นั่นมันเห็นกูอีกแล้วค่ะมันสองลงแม่นเอาอีหลีว่ะ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวจะเฒ่ากูอยู่หูก็พันบอกคนมาหมักมันว่ะ
เพิ่นก็ส่องลงพอดี
ก็สองลงว่าโดดลงเลยยังว่ะ
อืม
นำติดต่อขนาดเลย
โดดซับเลยว่ะ
กูมาหาสิมากำขาดิแล้วล่ะท่านนี่ก็ยันออกว้ายว่ะ
ค่ะ
ความขวนพันโอ้จะได้บักกันจังมาหมักกูเนาะบักลูกกูว่ะ
ค่ะ
ก็หูชื่อหอนมันเนาะเขามันก็เอิ่นแม่แม่แม่บักกันก็ได้บ่คือบ่พันอีหยังบอกยังพอเม็ดเดี๋ยวจังมาพันเกี่ยวกับมัน
บ่ได้คิดใจบ่ได้อันนี้ค่ะ
บ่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 
เป็นลูกหลานในหมู่บ้านนี่บ่คุณยายที่มามัก
ร้านอยู่บ้านย่างหน่อย
อืม
ลูกพญายบ่ลืมเลยนะนอบ่น
ค่ะ เป็นลูกหลานในหมู่บ้านเนาะคุณยายเนาะผู้เคยเอิ้นคุณยายว่าแม่แม่ถ้าเห็นหน้านี่เพิ่นก็เอิ้นใส่
เออมันก็เอิ้นแต่อีแม่ตัวล่ะ
ค่ะ ก็มาฝันเห็นเพิ่นว่ามามัก
แม่น
ตอนนี้เพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะค่ะคุณยาย
ยังมีชีวิตอยู่มันก็มีเมียอยู่
ในความฝันความรู้สึกนั้น รู้สึกอยู่บ่คะว่าเพิ่นมีเมียแล้ว
ฮู้ เมียมันก็มีอยู่จะมันจะมามากู้อ่ะ
ค่ะ
กูก็เฒ่าจนบ่า
เว้าง่ายๆรุ่นราวคราวลูกเลยล่ะ
มันก็โอ้ยก็หลานดูลูกแล้ว
โอ้รุ่นลูกรุ่นหลานเลย
เออมันก็มายิ้มยิ้มคือเฮ็ดท่าที่คือผู้บ่าวผู้สาวเฮาอีกแหละเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คือไปรุ่นเขานั่นล่ะเขาก็เฮ็ดท่าของเขานั่นนะ
ค่ะ
มา
อืม
มา
ออยมาใหม่
เออมาอ่อนมาไม้มาเฮ็ดใส่ตาสุกตาหวานใส่โอ้ยมันมาคักมันว่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ แล้วจังห้องจังให้ สะดือขึ้นปั๊บ หูเมื่อบ่ มันมาตั้มขานี่มันโดดมาใส่ขาเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่เคยฝันแนวนี้จักเทื่อ
ค่ะ
บ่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 
ให้ตีตัวเลขจากความฝันนี่คุณยายสิตีตัวใดคะ
ดีม่วนนี่ล่ะ
ม่วนนี้ คุณยาย
691 694 94คุณยายเอามือข้างนี้ออกเนี่ยค่ะ ยกขึ้นอีกนะคะ
ยกจับสองนี่คุณยาย จับ ล่มก็นี่เนาะ
โอ้ยหลง
โอ้คุณยายเพิ่นเขียนเลขไว้แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ
64เนาะค่ะเนาะ
94 64 691 694เนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
จ้า
เอาพวกนี้บ่คุณยาย
เอาพวกนี้ล่ะ
โอ้ค่ะ
คุณยายมักตัวใดแฮงบ่งวดนี้
น้อยผู้เฒ่าก็เก่าแต่ก็สิเป็นเก่าซีตัว
โอ
มักตัวนี้แห้ง
เล็
้
เนาะ
กหน่อยก็มันเป็นหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เด็กน้อยนี่เป็นหนึ่ง
เล็กหน่อยเป็นหนึ่งตัวเขาคนหนึ่ง
ผู้เฒ่าเก้า
เก่าเก่า
อื
ผู้ชายก็นำหกเนาะคุณยายเนาะ
มค่ะค่ะ
ค่ะคุณยายเอาลงก็ได้ค่ะ ก็ถือว่าเอาเป็นงวดนี่ล่ะเนาะก็เน้น94ไปโลดเนาะคุณยายเนาะ
จ้าจ้า จ้า
ค่ะ คุณยายเพิ่นก็เป็นคนที่ฝันแม่นล่ะค่ะท่านผู้ชม จั่งใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็
แม่น
เว้าบ่คล่องปานใดดอกค่ะผู้เฒ่าเนาะ
บอก
ค่ะ
ค่ะเพิ่นบ่ฮู้ตัวเลขพร้อมค่ะ
ค่ะเพิ่นก็ให้ลูกให้หลานเขียนไว้ให้เนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม
บ่เคยพันแนวจักเทื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ตัดเลนเอาเนาะคุณยายเนาะ แต่ว่าตัวเลขที่คุณยายเพิ่นเขียนไว้ในกระดาษเนาะ691 694ซื้อตัดเอาก็94 64เนาะคุณยายเนาะอายุเท่าใดคุณยายตอนนี้
หนึ่ง 71 72สิเข้าแล้ว
71 72ปี
ค่ะ
เคยฝันว่ามีคนมามักแบบนี้บ่
บ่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 
ฮ้องแต่ครั้งแรกเลย
เคยพันจักเทื่อ
แต่ว่าผู้ที่มามักนั่นก็รุ่นเล่าข้าวลูกข้าวหลานพี่ละ
โอ้ยเข้าลูกเข้าหลานพุ่นเด้
โอ้มามักมาเกี่ยวมาเวียนแบบผู้สาวผู้บ่าวเลยบ่
แม่น แม่น
เพิ่นได้เข้ามาในเรือนบ่คุณยาย
ก็ยังเพิ่นเห็นหน้าอยู่ทุ่งนายังว่า
โอ้อยู่ทุ่งนา
แม่นไปเฮ็ดนา
โอ
มันก็นำไป
้
เอ้า
ค่ะ
ปกติแล้วจึงนำมาหากูว่านี่
ค่ะ
ยิ้ม ใส่คือเฮ็ดคือผู้บ่าวผู้สาวคืออันทาที่ของเพิ่น
โอ้
ยิ้มเปื่อยเปื่อย
ค่ะ
เออ ทรงผมเพิ่นก็แดงๆบาดมันก็ปัดไปสิปัดไปสิยิ้ม
ค่ะ โอ
ใส่จังว่าโอ้ผู้บ่าวผู้สาวเนี่ยจะหัวมากู
อืม้ ค่ะ ในความฝันนั่นคุณป้าคิดมักบ่มักคืนบ่ในความฝัน
แล้วความ มักอยู่แต่ว่าหากบ่จริงใจแห้งปานใด
แต่คิดว่าแต่เพิ่นเป็นเด็กน้อย
คือว่าเราเพิ่นเป็นเด็กน้อยเพราะว่าเมียมันก็มี
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
ก็เลยบ่ปานใดแต่ว่าหมอผู้ชายมักคุณแม่แรงแล้วล่ะ
บ่ โอ้ ยนำจังว่า เจ้าหูเมื่อเราซั่นต่อไป
โอ้ นำตลอด
มันนำ เออนำตลอดจนหูเมื่อจนเสด็จ
ลี้บ่ คุณยายลี้บ่ในความฝัน
ก็ยังว่าคุณยายก็ยังว่าลีในพังคันแท้ยังว่าบัดสิสุดท้ายบัดสิเสด็จมา
โอ้ ไปหาแอบหาบัง
บัดสิหูเมื่อมันก็ขึ้นคันแท้นะคันแท้ก็คันใหญ่ยังขึ้นในคันแท้คันใหญ่ขึ้นเลย
ค่ะ
โอ้ยเห็นกูแล้วบัดขึ้นว่ามันขึ้นมันงอนคันแท้มันแนมก็แต่ผุนมันก็บ่เห็นแม่นมันก็ซองลงมันก็เห็นแม่นนอนหมู่มันก็แท้นอนขางคันแท้ในหน้า
ค่ะ
ค่ะ
ว่าซั่นแม่
อืม
มันก็โดนลงเลยโดนแล้วก็ จับขาเนี่ยไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เสนอขึ้นเลยเพิ่นหูเมื่อ้เลย
โอ ในความฝันนั่นได้ดึงขาอยู่
ค่ะ
เออมันมาสู้ขาอยู่
โอ
ถึงว่ามานอนขอร้ออยู่ว่าบังคันแท้เนาะว่าจะให้วิทย์มันนะ
้ ค่ะ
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 มันก็ยังคือแท้ซองลงมันก็เห็นนะ
อื มค่ะค่ะ
ค่ะ
สะเดิดขึ้นเลยหูเมือมาเลยบัดโอ้เจ๊จังพันนกหลุดมามักขนาดเลยว่ะ
ค่ะแต่ว่าบ่จักอายุเพิ่นเนาะคุณยายเนาะโอ้
ถ้าบ่ฮู้อายุมัน
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ก็พันเท่านี้ยังบ่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาเอาไปเป็นแนวทางเนาะคุณยายเนาะ
แม่น
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายผลเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ691 694ค่ะ9464ค่ะอายุของคุณยายนี่71ย่าง72ปีค่ะ ประจำงวดวันที่1สิงหาคมค่ะ2567ค่ะ ฝันเห็นผู้บ่าวรุ่นเล่าวข้าวลูกข้าวหลานผุนค่ะท่านผู้ชม มามักมาหักเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยตีตัวเลขเป็น691 694ค่ะ9464เนาะค่ะเนาะจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของคุณยายผลที่นำมาแบ่งปันในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม ซึ่งงวดผ่านมาคุณยายเพิ่นกะ เลขเพิ่นกะเข้าเนาะค่ะเนาะ21เนาะค่ะเนาะกะแตกค่ะท่านผู้ชมมารอบนี้กะมาติดตามแนวทางความฝันไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านคือเก่าค่ะ จังใดก็ให้โชคให้หมานกับคุณยายผลอีกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ